เพื่ออะไรวะ บรรยากาศสร้างบรรยากาศ โอเคพอ The X Files Board Game เดี๋ยววันนี้ เพิ่งเล่นจบไปนะ กับ หยกแล้วก็กับน้องบีนะครับ เป็นไงบ้างใครชนะครับ
ตำรวจชนะ
ตำรวจสิคะ
ทีมงาน FBI
ง่ายมาก
สองคน <laughs> คุณเล่นเป็นตัวพระเอกกับนางเอกเลยไง ใช่ไหมเมื่อกี้ใครเล่นเป็นใครบ้าง
ไม่เป็น
คุณเป็น Fox Mulder ตัวพระเอก แล้วก็คุณเป็น
ไดนา
ดาน่าสกาลี อันนี้จริงๆเวลาโชว์แบบที่พี่โชว์เมื่อวานไง ผมขอตรวจค้นหน่อยครับ
อ๋อ
แบบให้หนังแค่โชว์ใช่โชว์แค่นี้ X File นี่มันก็จะ เหมือนในซีรีส์เลยนะครับ ก็คือเราจะฝั่งหนึ่ง เป็นตำรวจเป็น FBI แล้วก็จะมีคนหนึ่งเนี่ยเล่นเป็นตัวโกง ก็คือผมเนี่ยเล่นเป็นตัวโกงเองเป็นพวก Syndicate จะแบบพยายามปกปิดข้อมูลว่า ไม่ให้มาเจอว่าเนี่ยมีเรื่องเอเลี่ยนเรื่องนู่นนี่นั่นแล้วมันเป็นใครวะมันเป็นเอเลี่ยนด้วยวะ ทำไมมันต้องไม่อยากให้ตำรวจเจอ ไม่รู้เหมือนกันไปดูซีรีส์เองแม่งมีเป็น10ซีซั่นเลย ก็ มันก็จะอารมณ์แบบว่า ฝั่งหนึ่งก็พยายามขัดขวางฝั่งหนึ่งพยายามจะปิดคดีให้สำเร็จประมาณนี้เป็นไงบ้างอันนี้เป็นครั้งแรกของทั้งสองคน
ครั้งแรกที่
ครั้งแรกที่ชนะ
ชนะแล้วก็ครั้งแรกที่เล่นจนจบ
ใช่
ก็รู้สึก
ไม่ก็อยู่ก็เล่นเกมอื่นจบไงพวกแบบ Codename พวกอะไรพวกเนี้ยที่มันแบบเล่นง่ายๆพวกปาร์ตี้ แต่อันนี้มันอารมณ์แบบมันต้อง มันยาวกว่านิดนึง
ไม่ยากนะ
ใช่ไหม
ใช่ไม่ยาก
ไม่ยาก
คือจริงๆมันจะมีแค่ประมาณ 2-3 ตาแรกที่งงว่าแบบอ่ะมันต้องทำอะไรก่อนอย่างเงี้ย
ไม่ยากหรือเล่นไม่เป็น
แต่มันมีเขียนไว้แล้วไงข้อดีคือมันมีเขียนบอกว่าเนี่ย
เออใช่
1 2 3มันทำแค่นี้เอง
ง่ายง่าย
อืม
1 2 3แล้วก็ความสามารถอ่ะมันทำได้ตลอดใช่ไหม
ใช่
ไอของยูก็คือ จ่าย1 influence
แล้วก็เปิด
เพื่อเปิดการ์ด Syndicate ดูได้ว่าที่วางกับดักอะไรไว้ ส่วนของยูคือทุกครั้งที่เป็นคนไขคดี จะได้จั่วเพิ่มอีก1ใช่ไหม มันได้ทุกครั้งเปล่าบี สรุปว่าเล่นมาเล่นผิด เนี่ยก็คือทุกครั้งที่ จั่ว evidence จะสามารถจั่วได้อีก1ใบเอ้ย1ชิ้น แล้วก็เลือกเสร็จแล้วก็เลือกทิ้งคืนได้1
อ่าเออใช่ใช่
ก็ดีไงก็คือจริงๆอันเนี้ยคือมีประโยชน์มากเพราะว่าเวลาจั่ว
อืม
ไอ้โทเค็นบางที เจอเลข2กับเลข1แล้วก็จะเก็บเลข2ทิ้งเลข1ไป
อืม
หรือว่าเวลาเจอบุหรี่ก็ไม่ต้องเก็บบุหรี่ ส่วน พี่ว่า Syndicate อะ คือตอนนี้มันเจอตำรวจ2คนใช่ปะ พี่ว่ายิ่งเล่นตำรวจเยอะ Syndicate น่าจะเล่นง่ายขึ้น
อืม
เพราะตอนเนี้ยด้วยความที่พวก you อะเล่นกันแค่2คน
อืม
เวลาพี่วางกับดักพี่ก็จะวางได้แค่2แผนที่ เพราะว่าแฟ้มมันเปิดทีละแค่2คดีไง
อืม
มันก็จะแบบเหมือนการ์ดเต็มมือ5ใบแต่ก็ไม่ได้เล่นเพราะว่า
อืม
มันจำกัดอยู่แค่2 map ไง
อืมอืม
แล้วก็ ไอ influence token อย่างเงี้ย พี่ได้จั่วเพิ่มทีละสอง
อืม
เพราะว่าตำรวจมีสองคนก็เลยจั่วได้แค่ทีละสองเนี่ยมันก็เลยแบบ บางทีการ์ดพี่อ่ะการ์ดโหดๆมันมีเว้ยแบบ การ์ดที่มันเนี่ยอย่างเงี้ย การ์ดแบบ trust no one อย่าเชื่อใจใครแม้แต่นางเด็กนี่
อืม
แต่นางเด็กนี่ต้องใช้5 influence token ซึ่งพี่เก็บได้ทีละสองพี่ต้องเล่นพี่วางไปเสร็จพี่ต้องรอ3รอบอะถึงจะเล่นการ์ดใบนี้ได้นะ แล้วใบนี้ก็ค่อนข้างจะ เหมือนจะโหดอยู่มันให้เอาแฟ้มออกเลย remove แฟ้มออก
อืม
คือสมมติ
ล้าง
ก็สมมุติแบบอย่างเงี้ยอยู่วางไว้8อันแล้วอะแล้วพี่ก็แบบเปิดปุ๊บแล้วขอล้างทิ้งอะไรเงี้ย เออ แต่ว่ามันจ่าย5อันไง มันก็เลยยากมาก
อืม
เออ แล้วอย่างอื่นเป็นไงบ้างพวกธีมเราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เพราะว่าพวกยูสองคนไม่ได้
อืม
ดูซีรีส์อยู่แล้วจริงๆมันไม่ต้องสนใจเรื่องซีรีส์ก็ได้นะ
ใช่
เพราะว่า
ไม่ต้องสนใจไม่ได้เคยดูก็เล่นได้อยู่ใช่
มันจะมี flavor text ตรงเนี้ยที่แบบว่าในเรื่องเนี่ยคือแบบฉันกำลังติดอยู่ตรงนู้นตรงนี้ ฉันกำลังโดนเอเลี่ยนอะไรเงี้ย ฉันกำลังโดน ฝ่ายคนร้ายไล่ล่าอยู่เนี่ยเราก็ไม่ต้องอ่านเราอ่านแค่ว่าการ์ดมีผลอะไร แค่นั้น มันมีอะไรที่มันรู้สึกว่าอีหยังวะอีกนะอ๋อนี่ไง ไอ้ที่ซื้อ ไอเนี้ย ซื้อจิ๊กซอว์9อันเนี่ย ที่เราต้องจ่ายตามจำนวนผู้เล่นใช่ไหมจ่าย2 evidence เพื่อหยิบ1อัน ก็คือ แล้วถ้าเราสะสมมาแล้วเราไม่จ่ายอ่ะก็จ่ายทีเดียวตอนจบ
อืม
18อันก็จ่ายทีเดียวก็ ค่าเท่ากันนึกออกปะ
เออ
มันจะบอกทำไมว่าแบบจ่าย2อันเพื่อซื้อ1ก็คือ เป็นแค่กิมมิคเฉยๆว่าเดี๋ยวฉันขอจ่ายมาวางให้มันรู้สึกว่ากำลังต่อไปแล้ว แต่จริงๆถ้าเราไม่จ่ายเลยอ่ะเราก็สะสมไงครบ18เราก็ถือว่าเราชนะอยู่ดี ก็เลยรู้สึก
แย่งได้อยู่มั้ง หรือเปล่าอาจจะแย่ง
พี่ว่าพี่ไม่น่าจะมีการ์ดอะไรที่แบบ
แย่งได้
ถึงขนาด ไป
ถ่วงเวลา
แย่ง evidence ที่
เออแย่ง
ยูมี นึกออกปะเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่
เอาไปแย่งเหรอ ก็จะได้ไม่ต้องชนะ
ไม่คือถ้าพี่แย่งอ่ะมันก็จะแบบกวนยูใช่ไหมยูแบบทำตั้งนานจะได้แต่หมายถึงว่าพวกยูอ่ะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้อง ถือไว้นาน หน่อยเพราะว่ามันจบรอบตำรวจอ่ะมันก็จะเอา2อันไปแลกจิ๊กซอว์ได้ตลอดไง
อืม
แต่เราข้ามขั้นตอนนั้นเพราะว่า พี่แย่งยูไม่ได้
อืม
มันก็จะแบบงงๆว่าแบบเพื่ออะไรวะมันจะมีไปเพื่ออะไรวะแล้วจะมีการทับกันตรงนี้หน่อยตรงการ์ดแบบเอฟเฟกต์อะไร แต่ยูรู้สึกว่ามันเล่นง่ายใช่ไหม
ใช่รู้สึกเล่นง่าย
หรือว่าเพราะว่าพวกคุณชนะคุณเลยรู้สึกว่ามันเล่นง่าย
ไม่
ง่าย
มันรู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายกว่าเพราะว่ามันช่วยกันด้วย
ช่วยกัน อืม
เออใช่อ๋อจริงๆเวลาจริงๆไอเนี้ยไม่ได้เปิดอย่างนี้
อ๋อ โอเค
พวกหมายถึงพวกยูเห็นกันเองแต่พี่ก็จะไม่เห็นไง
อ่า
แต่เนี้ยเล่นรอบแรกพี่ก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยแปลบางใบคือพี่ก็จะรู้อยู่บ้างแหละว่ายูมีการ์ดอะไรแต่ว่าพี่ไม่ค่อยจะสนใจ
อืม
จริงๆถ้าเล่นกันเองอ่ะก็คือมีแค่ทีมตำรวจที่เห็นการ์ดกันเอง
อืม
เพราะว่าพี่จะได้ขัดขวางไม่ได้อะไรประมาณนั้นแต่จริงๆ ขนาดพี่เห็นน่ะพี่ก็ไอ้เชี่ยกูจะเล่นการ์ดแกล้งยังไงว่า influence กูไม่เคยพอบางทีแม่งเก็บได้ทีละ2อัน2อัน โอเค ก็ X File น่าจะประมาณนี้นะมันเล่นแค่3คนนั่นแหละมันเลยเร็วหน่อย แสดงว่ามันเล่นได้มากสุด5คนดิ เออใช่เพราะว่าก็คือคนร้ายหนึ่งแล้วก็
ตำรวจสี่
ตำรวจมีสี่คนก็จะแบบ กระจายไปทุกที่ โอเคอันนี้ก็เป็น ความรู้สึกหลัง เล่นจบ ก็ประมาณนั้น สีหน้าก็คือก็จบแล้วก็ชนะแค่นั้นแหละ
อืม ชนะ
จบแล้วก็แค่ชนะ โอเคบาย
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ